สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับวันนี้ Siam Channel ครับจะมาพูดคุยกันในส่วนของเหรียญสองบาทนะครับที่เป็นกระแส แรงที่สุดในขณะนี้นะครับคือเหรียญสองบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับซึ่งเป็นพระเศียรใหญ่นั่นเองและเป็นสีทองเหลืองกันนะครับแน่นอนครับข่าวสารที่เข้ามาในช่วงนี้แรงมากๆครับเนื่องจากว่าอะไรครับหากเหรียญไหนนะครับที่หายากนั้นโอกาสที่จะมีราคาแรงในอนาคตนั้นมีอย่างแน่นอนครับวันนี้ Siam Channel ครับมีเหรียญสองบาทจำนวนหนึ่งนะครับไม่มากไม่มายแต่เราจะมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับว่าเหรียญสองบาทสีทองเหลืองนั้นเหรียญไหนที่หายากที่สุดนะครับในการพิสูจน์ของ Siam Channel ครับไปชมคลิปกันเลยครับ
ครับเพื่อนๆนักสะสมครับวันนี้ Siam Channel จะมาพิสูจน์กันนะครับกับเหรียญสองบาทสีทองที่เป็นกระแสกันแรงมากๆครับในช่วงนี้ว่าเหรียญไหนจะหายาก
นั่นคือนะครับที่ผ่านไปนะครับนั่นคือคลิปนะครับที่ทางช่อง Siam Channel ครับนำเหรียญสองบาทสีทองเหลืองนั้นนะครับมาค้นคว้าให้เพื่อนๆนักสะสมได้ทราบกันนะครับว่านะฮะผลสรุปนั้นเหรียญสองบาทสีทองที่เป็นกระแสแรงที่สุดในขณะนี้นะครับว่าเหรียญไหนพศอะไรนะครับที่หายากที่สุดนะครับแน่นอนครับเหรียญไหนหายากย่อมมีอนาคตในท้องตลาดกลุ่มนักสะสมแน่นอนครับ เรามาชมเหรียญแรกกันนะครับว่ามีพศอะไรกันบ้างนะครับที่เราจะแนะนำนะครับเราจะจัดอันดับให้เพื่อนๆนะครับได้ทราบกันถึงความยากง่ายที่เราค้นพบนั่นเองนะครับแน่นอนครับข้อมูลตอนนี้นะครับอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผลการพิสูจน์ของ Siam Channel นั้นออกมาแบบนี้ครับเชิญชมครับ เรามาชมเหรียญแรกกันนะครับซึ่งเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเป็นเหรียญสองบาทสีทองด้านหลังนั้นจะเป็นในส่วนของวัดสระเกศนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับเหรียญรุ่นนี้สีทองเหลืองนั้นหากใครพบเจอที่เป็นพระเศียรเล็กนั้นถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับเหรียญรุ่นนั้นมีราคาสูงถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่ามีอยู่พศเดียวครับที่พูดคุยกันตามตลาดนักสะสมนะครับที่เป็นสีทองเหลืองที่เป็นพระเศียรเล็กนั้นคือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับเหรียญแรกนะครับอันดับที่สามนะครับที่เราค้นหาจากเหรียญของ Siam Channel นั้นคือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านั้นเป็นเหรียญน้องใหม่ซึ่งผลิตออกมาไม่นานนะครับก็คือมีขบวนการผลิตเยอะเลยทีเดียวนะครับหนึ่งร้อยสองล้านนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆนักสะสมก็ยังพบเจอกันได้ง่ายนั่นเองนะครับไปชมสองเหรียญสองพศที่เป็นกระแสนะครับยังไม่เป็นที่แน่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ากระแสนั้นมาดีมากๆครับแต่ผลการพิสูจน์ของ Siam Channel นั้นเป็นพศอะไรเราไปชมอันดับที่สองกันครับ นี่คือการค้นหาจากเหรียญของ Siam Channel นะครับนั่นคือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับซึ่งเป็นสีทองเหลืองนั่นเองนะครับนี่คือเหรียญที่กำลังเป็นกระแสกันเลยนะครับตกลงว่าเหรียญนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนั้นเป็นอันดับที่สองหรืออันดับที่หนึ่งในเหรียญสองบาทสีทองเหลืองกันแน่นะครับผลการค้นคว้าของเรานะครับอันดับที่สองนั้นคือนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับแน่นอนครับตามข้อมูลบางข้อมูลนั้นบอกว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนั้นมีขบวนการผลิตเพียงแค่ สามล้านสองหมื่นแปดพัน เหรียญครับแต่ตอนนี้ข่าวสารออกมาใหม่นะครับทางนักสะสมและก็กองกษาปณ์มีการพูดคุยกันนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นไม่ใช่สามล้านกว่าเหรียญแน่นอนนะครับบอกว่าไปที่ยี่สิบกว่าล้านเลยนะครับแน่นอนครับทางช่อง Siam Channel นั้นเราค้นพบเหรียญนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนั้นไม่น้อยเลยจริงๆนะครับเนื่องจากว่าอะไรครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนั้นจะบอกว่ายากหรือง่ายนั้นจะฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนั้นนะฮะเป็นน้องใหม่นั่นเองอายุการใช้งานนั้นไม่เยอะนะครับท่านอย่ามองข้ามแน่นอนก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับในภายภาคหน้านั้นอาจจะหายากจริงๆก็ได้หรือว่าอาจจะมีราคาสูงขึ้นก็ได้แต่ณณปัจจุบันนี้นะครับทางช่อง Siam Channel พิสูจน์จากเหรียญของเราปรากฏว่ายังหาพบเจอได้ง่ายนะครับเราไปชมกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เรามองว่าเป็นอันดับหนึ่งของเหรียญสีทองนะฮะสีทองเหลืองของเหรียญสองบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นพระเศียรใหญ่นั่นเองนะครับเพื่อนๆลองนะฮะวิเคราะห์และก็ลองทายดูสิครับเหรียญนี้พศอะไรและก็เป็นเหรียญที่มีกระแสคู่กันกับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเลยครับเราไปชมกันครับ บทสรุปนะครับที่ทางช่อง Siam Channel ค้นหานะครับต้องใช้คำว่าค้นหานะครับเพื่อนๆครับต้องเข้าใจคำว่าค้นหาของ Siam Channel นั้นคือเรามีเหรียญจำนวนมากมาพิสูจน์กันนะครับปรากฏว่านะครับในส่วนของเหรียญสองบาทสีทองเหลืองนั้นนะครับเราพบเจอพศนี้ครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับซึ่งเป็นพระเศียรใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับหายากที่สุดนะครับแล้วก็พบเจอได้น้อยมากเลยนะครับจากเหรียญจำนวน ห้าพัน เหรียญนั้นเราพบเจอกันแค่หกเหรียญเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขบวนการผลิตของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั้นมีขบวนการผลิตตามข้อมูลนะครับ สิบล้านสี่พัน เหรียญครับถือว่าไม่น้อยเลยใช่ไหมครับแต่ว่าตามท้องตลาดนักสะสมนั้นลองพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองนะครับเพื่อนๆครับว่าเราจัดอันดับนี้จะถูกต้องนะฮะความยากง่ายของเหรียญหรือเปล่าต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดกับปีพศสองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นยังเป็นกระแสกันอยู่นะครับว่าเหรียญไหนผลิตเยอะผลิตน้อยกว่ากันนะครับบางข้อมูลนะครับที่พูดคุยกันอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือปีห้าเจ็ดนั้นเยอะกว่านะครับยี่สิบกว่าล้านส่วนปีห้าหนึ่งนั้นสิบล้านเศษนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนักสะสมครับจัดอันดับของ Siam Channel นั้นเราค้นหาจากเหรียญจริงๆนะฮะเหรียญที่อยู่ในมือจริงๆปรากฏว่าอันดับหนึ่งคือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับอันดับที่สองคือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับอันดับที่สามคือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านั่นเองนะครับจึงอยากแนะนำนะครับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อนนะครับช่องนี้มีการค้นคว้าและเรียนรู้เหรียญสะสมใหม่ๆนะครับที่น้องๆนักสะสมแล้วก็เพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ที่เข้ามาที่นี่ท่านจะได้พบเจอกับเหรียญจำนวนมากนะครับแล้วก็มีหลากหลายนะครับให้ท่านได้ดูได้ชมกันอยู่ตลอดเวลานะครับและก็ที่สำคัญที่สุดครับอยากแนะนำเลยในส่วนของเหรียญสองบาทนะครับที่ทางช่อง Siam Channel จะแนะนำเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ให้เก็บนะครับการันตีได้ว่าสองเหรียญนี้นะครับจะมีมูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีอนาคตการซื้อขายตามท้องตลาดนั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเป็นเหรียญอะไรสองพศที่จะแนะนำครับ สองเหรียญนะครับที่ทางช่อง Siam Channel อยากแนะนำนะครับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่และก็น้องๆนักสะสมมือใหม่นะครับเนื่องจากข้อมูลของช่อง Siam Channel นั้นมีคนที่อายุไม่ถึงสามสิบก็มีเยอะนะครับแล้วก็ไม่ถึงยี่สิบก็มีเยอะเพราะฉะนั้นขออนุญาตเลือกพี่น้องก็แล้วกันนะครับจากจะแนะนำพี่น้องนักสะสมของเราก็แล้วกันนะครับว่าสองเหรียญนี้เป็นเหรียญพศอะไรนะครับที่เพื่อนๆนักสะสมพี่น้องนักสะสมนะครับต้องเก็บสะสมกันนะครับมาดูกันเหรียญแรกนะครับที่ทางช่องของเราแนะนำครับคือปีอะไรครับขออนุญาตพลิกเหรียญให้ดูครับนี่คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนั้นขบวนการผลิตนั้นตามข้อมูลมีเยอะนะฮะสองร้อยกว่าล้านนะครับบางข้อมูลก็บอกยี่สิบกว่าล้านแต่ว่านะครับผลการพิสูจน์นะครับปรากฏว่าเหรียญสองบาทสีเงินนะฮะที่หายากที่สุดในสามพศนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่แปด สี่เก้านะครับปรากฏว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสีเงินนี่แหละครับหายากที่สุดนะครับจึงอยากแนะนำพี่น้องนะฮะนักสะสมมือใหม่ที่เข้ามาชม Siam Channel เก็บสะสมกันครับมาชมเหรียญที่สองที่เราแนะนำนะครับเป็นเหรียญสองบาทสีทองนั่นเองจะเป็นใครไม่ได้เลยนะครับก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเองนะครับที่เราแนะนำให้พี่น้องนะฮะเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ให้รีบเก็บสะสมกันไว้นะครับแน่นอนครับสองเหรียญนี้มีอนาคตอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราครับขอกราบขอบพระคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ท่านพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราโปรดกดติดตามไว้รอเลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ